แต่คำเสียวเด้อพี่น้อง งัดเอาต้นฟันสิงโตจ้า หากยางหลายๆพี่น้อง นี่แหละเป็นยาดี พอตาไปอบแล้ว อบแห้ง บดบดแล้วแม่พี่น้อง หอมคือชาเขียว เอาเฮ็ดขนมกระโตนก็ได้เด้พี่น้อง เพิ่นสิ เพิ่นสิออกขมจักหน่อย ขมออกหวานหวานแหม เป็นยาหญ้า กับเส้นกับปวดนำร่างกาย เป็นยาสมุนไพรเด้พี่น้อง ฝรั่งอ่ะเพิ่นรู้ดี ผักชนิดเนี่ย ยาสมุนไพร หมอวิจัยออกมา หมอฝรั่งนี่ วิจัยออกมา ยาวิเศษ ฮากเหง้าหลาย งามพี่น้อง ลองเอาฮากพี่น้อง เอาฮากไว้จักกำ เอาฮากไปอบอบแล้วก็บด ลองเบิ่ง บ่ลองแล้ว เอาอีหลี สิเอาฮากไปล้างนำ ทำความสะอาด พยายามปื๊ดเบิ่งยางเพิ่น ลมแรงพี่น้อง ยาไปขูดขูดออกแล้วก็อบ หาต่อจ้า เบิ่งฮากเพิ่นพี่น้อง ฮาก ยายสิล้างล้างแล้วก็อบ อบแล้วก็สิปั่น ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะพี่น้อง <laughs> พู้นน่ะฮากเพิ่น ฮากฟันสิงโตยาสมุนไพร ยาสมุนไพรอย่างดีพี่น้อง ฮาก นั่นน่ะ ฮากฮาก พี่น้องเบิ่ง โสม โสมเกาหลี <laughs> ต้นฟันสิงโตพี่น้อง ยายสิล้าง ล้างตากไว้ ได้มื้อเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยตากล้าง แล้วก็อบแห้งแล้วก็บดบดเอาไว้ เป็นผง ฟันสิงโตจ้า ฟันสิงโต แล้วพี่น้อง นี่ สะอาดแน่บ่สะอาดแน่ส่ำนี้ก็เอาเนาะล้างยากอยู่เด้พี่น้อง พยายามบ่ ได้ส่ำใดก็เอาเนาะ <laughs> นี่เห็นบ่ หากใหญ่เพิ่น หากใหญ่ๆยายขูดจั่งซี้ เพิ่นออกง่ายอยู่ คือหากโสมเนาะพี่น้อง อบอบตากแห้งอบไว้อบแห้ง แล้วก็ไปบดเฮ็ดเป็นผงพี่น้อง ครั้งแรกเลยนี่ เพิ่นสิหอมบ่หากเพิ่น หอมอยู่เด้พี่น้อง คือโสมเนาะ หากโสม โสมเกาหลี <laughs> ค่อยๆขุดค่อยๆล้างทำความสะอาดไปซุมื้อก็ สิได้หลายอยู่ดอกพี่น้อง ของดียาดียาวิเศษ แก้ปวด สารพัดโรคพี่น้อง ตอนแรกยายบ่เชื่อดอก แต่ยายไปเบิ่งเขาไปเบิ่งอันหมอแหม เพิ่นวิจัยออกมาเพิ่นว่าเป็นยาดีเนี่ย เห็นบ่เห็นบ่หากหาก ยายก็สิขอลาพี่น้องส่ำนี้เนาะจ้า เอาหากกัน หญ้าฟันสิงโตมาให้เบิ่งสมุนไพร แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายขับเหี่ยว แก้สารพัดพี่น้อง กินดื่มแทนน้ำนี่ ยายสิเฮ็ดเป็นผงไว้ ขอลาส่ำนี้เนาะจ้า สมุนไพรตัวดีดอก ต้นฟันสิงโต อยู่ต่างแดนพี่น้อง บายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสุขุสุขคนพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่จ้า บายบาย